สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมา ให้เพื่อนๆดูข้อมูล แผงหน้าปัดรถ Altis 1.8 นะครับ ปี 2008 2006 ขึ้นนั่นแหละ หน้าปัดจะมี2จอนะครับ เห็นไหม ทางด้านขวานี้นะครับ ขวาสุดเลยนี่จะเป็นเกจน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ดูนี่ดูตาม โลโก้นี้ได้เลย แล้วส่วนทางด้านนี้จะเป็นเข็มไมล์ความเร็วนะครับ ส่วนด้านล่างจะเป็น จุดบอกว่าเป็น ระยะทางที่เราใช้นะครับ ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น trip trip A trip B trip A trip B ก็คือว่า เป็นการตั้งระยะไมล์นะครับ ว่าเราวิ่งเท่าไหร่ คือจับระยะทาง trip A trip B ก็จะแยกกันนะครับ ถ้าเราจับ trip A trip B ก็จะไม่ทำงานนะครับ เราสามารถแยกโซนกันได้ มาต่อไป นี่จะเป็น วัดรอบเครื่องนะครับ รอบเครื่องปกติก็น่าจะประมาณนี้ครับ800 รอบ 850 รอบประมาณนี้ ส่วนซ้ายสุด ก็จะเป็น อุณหภูมิ นี่คือค่าปกตินะครับนะจะอยู่ตรงกลาง ถ้าสูงมากไปก็ ต้องเช็ค หม้อน้ำนะครับทางด้านหน้าฝากระโปรงเปิดกระโปรงดูเลย ถ้าต่ำก็ อากาศน่าจะ ความร้อนน่าจะ ไม่ร้อนมาก แต่ถ้าเกิดต่ำสุดเลยไปถึงตัว C เนี่ยก็คือว่าผิดปกติแล้วไม่ขึ้น ก็ต้องไปเช็คดูกันนะครับ ทางด้านปุ่มที่หน้า ปุ่มอะไรนะฮะ ก็จะมีฟังก์ชัน ด้านซ้ายและด้านขวา ด้านซ้ายก็คือเพิ่มเสียงลดเสียง ของ วิทยุนะครับ นี่จะเปลี่ยนสัญญาณ ตัวเปลี่ยนสัญญาณนะครับ นี่ให้ดู นี่108เรากดลง 107.9 ตามที่เราตั้งไว้ ถ้าเรากดขึ้นนะครับ มันก็จะอัพขึ้นนะฮะ โหมดนี่ก็จะเป็นโหมดของ แผง แผงวิทยุนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีหนึ่งในคลิปหน้า นำมาอยู่แผงหน้าจัดหน้าปัดก่อน ตัวนี้ ดิส ก็คือมันจะ control ตรงนี้หน้าจอตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันควบคุมหน้าจอฝั่งนี้เหมือนกัน ดู นี่ถ้าเรากด มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ผมเปลี่ยนเป็นนาฬิกาก่อน ถ้าเรากดตัวนี้ มันก็จะเปลี่ยนเหมือนกันครับ มันจะได้สะดวกสบาย ง่ายดี แล้วผมจะมาบอกข้อมูลนะครับว่าตรงเนี้ยมันคืออะไร ผมจะกดเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้จะเป็นนาฬิกานะครับ นาฬิกา ถ้าเราจะตั้งนาฬิกานะครับ ให้กดตัวนี้ค้างไว้ เบอร์ กดตัวนี้ค้างไว้ มันจะกระพริบ ถ้าเรากด มันจะรันไปเรื่อยๆนี่จะเป็น หน่วยนาทีนะครับ นี่เท่าไหร่แล้ว 2:09 เรากดไปเรื่อยๆ เอา8แล้วกัน แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งมันจะเปลี่ยนเป็นชั่วโมงนะครับ รอสักพักหนึ่ง เหมือนเดิมครับ กดเปลี่ยน ตัวนี้ก็จะเป็นทั้งหมด 12 ชั่วโมงนะครับ ไม่มี 24 ชั่วโมง นี่บ่าย 2เราเลยมาแล้วเอาใหม่ บ่าย 2ทีนี้แล้วก็ปล่อยทิ้งได้เลย เดี๋ยวมันจะไอ้นี่เองนะครับ โอเค กลับมานี่แล้ว ต่อมา ถ้าเรากดเปลี่ยนหนึ่งที ปึ๊บ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ระยะบอกว่า คุณต้องขับรถนะครับ ตอนนี้คือรถต้องวิ่งอยู่นะ ถ้ารถวิ่งอ่ะ มันจะขึ้นว่าตอนนี้คุณ ใช้น้ำมันไปเท่าไหร่ กี่กิโลเมตรต่อลิตร มันจะบอกอยู่ ถ้าเหยียบหนัก มันก็จะต่ำลง ถ้าเหยียบปกติน่าจะประมาณสัก 13 13.4 13.5 นะ ถ้าปกตินะ กิโลเมตรต่อลิตร ระยะ real time นะครับ ก็คือ ตามเวลานั้นเลยที่คุณขับอยู่บนถนน ต่อไป อันนี้ก็คือว่า มันจะสรุปมาเลยว่าคุณ วิ่งทั้งหมด ใช้น้ำมันอ่ะวิ่งทั้งหมดกี่กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้ผมจอดอยู่ใช้ประมาณ 3.4 นะ กินน้ำมันเยอะจังวะ แต่ถ้าเกิดวิ่งตามถนนจะประมาณสัก11 12 13มันจะคงค่านี้ไหมครับ ต่อไปนี่คือ ระยะทางที่วิ่งได้ ก็ผมไปเติมน้ำมันมาเต็มถัง ประมาณ 1,270 ก็ ระยะทางที่สามารถวิ่งได้ก็จะประมาณนี้517 กิโลเมตร ต่อไป ก็ตัวนี้นะครับ มันก็จะจับว่า คุณวิ่ง สมมุติว่าคุณวิ่งที่100กิโลเมตร ใช่ไหม มันจะบอกว่าคุณวิ่ง100ขับ100เนี่ย คุณจะวิ่งได้กี่กิโลเมตรมันจะบอกอยู่ตรงนี้ อย่างเช่น100กิโล 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวิ่งได้10อย่างนี้อ่ะ10กิโล เอ้ยไม่ถึงว่ะผมว่าไม่ถึงประมาณ4กิโลแหละประมาณนี้แหละ4หรือ5หรือ10ก็ลองวิ่งดู ต่อไป อะไรครับเนี่ยผมลืมละ ระยะเวลาที่คุณวิ่ง สตาร์ทเครื่องรถเนี่ยแล้วคุณจับมาตรงเนี้ยมันจะบอกว่า เวลาของคุณใช้ตัวรถอะเวลาใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่ ตั้งแต่สตาร์ทรถเลยนะ จับไปเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นหน่วยนะครับ กิโลเมตรต่อลิตรหรือจะเป็น100กิโลเมตรต่อลิตร กลับมาจะเป็นนาฬิกา ก็ ในแผงหน้าปัดนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบรกมือนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราขึ้นเบรกมือไว้ ตัวนี้ เราต้องคาดเข็มขัด บอกไว้ก่อน เผื่อใครที่ยังไม่รู้นะสาวๆ นี่เป็นแผงตรงนี้ แจ้งเตือนว่าปิดประตูไม่มิดเกิด ปัญหาเครื่องยนต์หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะขึ้นตัวนี้ ถ้า ขับรถอยู่แล้วดึงเบรกมือก็จะขึ้นนะครับไฟตัวนี้ นี่กันลื่น นี่ตัวนี้กันลื่น ก็ไม่น่ามีอะไรฮะ จะเป็นพวกแอร์แบ็ก รอบเครื่องไฟสูงไฟต่ำ ABS ก็มีแค่นี้นะครับตัว Altis ปี 2016 ถึง 2012 อันนี้ Altis 1.8 นะครับ ก็ขอโทษขออภัยด้วยครับอาจจะพูด ตะกุกตะกักหน่อย ขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดพูดตะกุกตะกักหรืออะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาถ้าปรับปรุงตัวเองให้มันดีกว่านี้นะครับถ้ามันผิดพลาดอะไร ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ